ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
แม่ทัพภาค2ฮึ่มแรงค่ะพร้อมรบเขมรถ้าไทยเอาจริงคงไม่หยุดแค่นี้แห่ย้อนแชร์วาทะเด็ดภูมิธรรมไม่ใช่พ่อค่ะ แม่ทัพภาค2ฮึ่มแรงแห่แชร์ข้อความภาพแบนเนอร์จากข่าวช่อง 8 ค่ะอ้างว่าเป็นคำพูดของพลโทบุญสินพาดกลางระบุว่าไม่มีผู้นำที่ดีคนไหนอยากให้ลูกน้องเข้าห้ำหั่นให้เกิดการสูญเสียข้อเท็จจริงคือเราเข้าเจรจาไม่ได้เข้าตีถ้าเข้าตีคงไม่หยุดเท่านี้ค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะ Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าถอยไม่ได้ค่ะแม่ทัพภาค 2 เตือนทหารไทยดูแลปราสาทตาเมืองทมอย่าได้ประมาทพร้อมจะเกิดอะไรได้ทุกเวลาแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าเราทำถูกแล้วอะไรที่อนุโลมไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้นะเยี่ยมให้กำลังใจตรวจฐานยันปราสาทนี้อยู่ในเขตประเทศไทยนะมาตั้งแต่มีประเทศไทยเป็นที่มั่นที่เราต้องรักษาถอยไม่ได้ค่ะโดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาค 2 ค่ะได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลของกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารีค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมืองทมตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะพร้อมมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งและให้โอวาทแก่กำลังพลโดยมีพลตรีสมภพภารเวชค่ะผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีร่วมภารกิจค่ะซึ่งแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวขอบคุณและก็เชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารทุกนายว่าจะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดียิ่งที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีและทำได้อย่างถูกต้องแล้วอะไรที่ปฏิบัติไม่ได้การแสดงออกที่ไม่เหมาะสมผู้เห็นต่างจะมาทำตรงนี้ไม่ได้นี่เป็นพื้นที่ความมั่นคงพร้อมกำชับอะไรที่อนุโลมไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้พวกเราทำถูกต้องแล้วค่ะยืนยันว่าปราสาทนี้อยู่ในเขตประเทศไทยมาตั้งแต่มีประเทศไทยบรรพบุรุษเรารักษาปกป้องมาเราเป็นคนรุ่นใหม่ต้องตระหนักและรักษาดูแลและเป็นที่มั่นที่เราต้องรักษาถอยไม่ได้และก็ขอให้ทหารทุกนายค่ะตระหนักเสมอว่าระดับผู้บัญชาการทุกระดับชั้นทั้งผบ.ทบ.จนถึงระดับผู้การผู้พันคอยให้กำลังใจอยู่เสมอที่ผ่านมาผบ.ร้อยผู้หมวดทำหน้าที่ได้ดีและถูกต้องค่ะอย่าได้ประมาทพร้อมจะเกิดอะไรได้ทุกเวลาต้องมีแผนเผชิญเหตุไม่ว่ากลางวันกลางคืนและขอให้ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาแม่ทัพภาค 2 กล่าวกับทหารที่ปราสาทตาเมืองทมค่ะขณะเดียวกันค่ะมีการแชร์ข้อความนะเป็นภาพแบนเนอร์จากทางข่าวช่อง 8 ค่ะซึ่งอ้างว่าเป็นคำพูดของพลโทบุญสินพาดกลางที่ระบุว่าไม่มีผู้นำที่ดีคนไหนอยากให้ลูกน้องเข้าห้ำหั่นให้เกิดการสูญเสียข้อเท็จจริงคือเราเข้าเจรจาไม่ได้เข้าตีถ้าเข้าตีคงไม่หยุดอยู่เท่านี้พี่น้องทั้งสองประเทศก็เป็นเครือญาติกันแต่สุดท้ายถ้าทหารต้องทำหน้าที่ก็พร้อมอยู่แล้ววันนี้พรุ่งนี้ก็พร้อมค่ะนะนอกจากนี้ค่ะหลังจากที่มีการพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์บริเวณช่องบกนะที่เกิดการปะทะกันก็มีหลายคนค่ะได้ออกมาพูดถึง วาทะเด็ดนะที่บอกว่าภูมิธรรมไม่ใช่พ่อค่ะโดยย้อนไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีสถานการณ์ที่ชายแดนค่ะโดยบอกว่าสหายอ้วนไม่ใช่พ่อเสี่ยงตายรักษาแผ่นดินจะมาให้กูถอนกำลังมึงสั่งกูยศ10 เอกไม่ได้แม่ทัพเท่านั้นที่สั่งกูได้กูเสี่ยงตายปกป้องแผ่นดินปกป้องประเทศชาติมานานหลายปีลำบากลำบนทำหน้าที่จู่ๆมาสั่งให้กูเลิกทำหน้าที่กูไม่เลิกทหารชายแดนยศ10 เอกสบถใส่คำสั่งสหายอ้วนแบบนี้จบการรายงานข่าวนะและขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีค่ะครูเพลงอีสานชื่อดังก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าทหารยศนาย10นะภูมิธรรมไม่ใช่พ่อรองแม่ทัพภาคที่2ทหารไม่ต้องรอคำสั่งใครแม่ทัพภาคที่2กองทัพไม่จำเป็นต้องฟังคำสั่งเข้าใจตรงกันนะอ้วนค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ